สวัสดีครับ ผมติ๊กศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับทีมสร้างบารมีเก้าสิบสามนะครับได้มีโอกาสได้ไปกราบครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางศรีสะเกษหลายรูปด้วยกันนะครับหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานพอเสร็จจากวัดบ้านจานก็มีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่เถิง ซึ่งท่านก็อาจจะมีพิธียกช่อฟ้าในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เดือนนี้นะครับรู้สึกเป็นบุญอย่างมากนะครับได้มีโอกาสไปกราบครูบาอาจารย์หลายหลายรูปด้วยกันองค์สุดท้ายที่ไปกราบคือหลวงปู่สุพรรณกนโกนะครับที่วัดสามตาโตงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งหลวงปู่ท่านไปกิจนิมนต์ที่เพชรบูรณ์เมื่อวาน ท่านกลับมาประมาณสัก สี่โมงกว่านะครับไปดูบริเวณที่หลวงปู่ท่านกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ แต่ละสถานที่นะครับมีโบสถ์นะครับมีเจดีย์มีบุษบกแล้วก็วิหารนะครับแต่ละที่ก็มีเจ้าภาพนะครับส่วนของทีมงานศูนย์ศูนย์เจ็ด ทีมสร้างบารมีเก้าสิบสามเนี่ยจะเป็นวิหารร้อยล้านนะครับงบประมาณประมาณร้อยล้านจะจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อหาหาทุนนะครับมา ในการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับ ทีมศูนย์ศูนย์เจ็ดเราก็มีเจ็ดคนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คอยติดตามทางเฟซดูนะครับว่ามีท่านใดบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำตัวกันทีละคนนะครับ ในการสร้าง งานถวายหลวงปู่ บารมีเก้าสิบสามนะครับ เดี๋ยวจะออก ใบจองหรือกำหนดงานเร็วๆนี้ให้ให้ได้รับทราบกันนะครับคอยติดตาม ผลงานแล้วก็ ทางวัดซัมตาโตงหลวงปู่สุพรรณนะครับเมื่อวานนี้ ก็รู้สึกดีใจนะครับได้ หลวงปู่ท่านได้เมตตาได้นำองค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอยู่ในห้องท่านนะครับซึ่งไม่ค่อยได้เห็นนะครับไม่ค่อยได้เห็น ผู้อุปถากที่อยู่วัดยังไม่ได้ยังไม่ได้เห็นเลยครับผู้คนแก่ที่อยู่ในวัดหลวงปู่ท่านเอาออกมาให้ได้กราบไหว้ขอพรนะครับผมยังได้อุ้มท่านอยู่เลยอุ้มหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อวานนี้หลวงปู่ท่านมาแบบเหนื่อยๆนะครับมา เดินทาง ทั้งวันเลยนะครับจากเพชรบูรณ์มานะครับ ผมกับทีมงาน กับท่านด็อกเตอร์นะครับ ที่ไปด้วยกันนะครับก็ได้กราบถวายงานท่าน และกำหนดงานอีกทีเดี๋ยวท่านด็อกเตอร์จะชี้แจงอีกทีนะครับ เดี๋ยวพวกผมทีมงานศูนย์ศูนย์เจ็ดก็จะตั้งใจทำงานในครั้งนี้เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์หลวงปู่สุพรรณกนโก ในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยความตั้งใจนะครับ คอยพบกับ ทีมงานสร้างบารมีศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับวันนี้ ก็ขอแนะนำตัวติ๊กศูนย์ศูนย์เจ็ดไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วคอยติดตามพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ